ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปอีกครับพี่น้องตามเคยครับผม ครัวข่อยเองหาเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินครับผมวันนี้ วันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆ แต่โคตรอร่อยครับผม ทอดมันหัวปลีหมูสับครับผม เริ่มจากเอาหัวปลีเข้าไปหั่นครับ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ครับพี่น้อง มันจะบ่ได้ดำครับหัวปลีครับผม นี่ครับ เครื่องต่างๆครับผม มีหมูสับ มีไข่ไก่สองฟองครับ พริกแกง พริกแกงใต้นะครับ วันนี้ผมใส่พริกแกงใต้แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับผม นี่ครับ หัวปลีเริ่มเอาหมูสับลงไปเลยครับผม ใส่หัวปลีเลย แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอย พริกแกงครับผม พอดีมีพริกแกงใต้ติดตู้เย็นไว้ครับผม ก็เลยเอานำมาใส่ครับผม แล้วก็ไข่ไก่ครับ มื้อนี้ผมใส่ไข่ไก่สองฟองครับผม ใส่ลงไป ปรุงเครื่องครับผม เติมรสชาติด้วยผงปรุงรสครับผม น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับ สักช้อนหนึ่งครับผม ขาดบ่ได้ครับ แป้งทอดกรอบครับผม ใส่ไปจักห้าช้อนครับพี่น้อง นี่เฮ็ดให้ทอดมันเฮาน่ากินขึ้นมาครับ มีความกรอบนิดนึงครับผม แล้วก็ขยำส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันครับผม โคเลโคเลโคเลครับผม ขยำให้เข้ากันดีๆครับพี่น้อง นี่ครับ สีสันพริกแกงใต้เขาสิเหลืองงามครับผม นี่ นี่ครับ ได้ประมาณนี้พักไว้ครับผม พักไว้เดี๋ยวไปตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนๆครับพี่น้อง เมนูนี้แนะนำให้น้ำมันหลายๆจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ส่วนผสมที่เราคลุกไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปทอดเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำมันร้อนๆใส่ลงไปมันจะลอยขึ้นมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ขยับขยับให้บ่ให้แป้งมันจับกันครับผม บ่ให้ชิ้นของทอดมันเขาจับกันครับผม แยกออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับผม นี่ครับ คอยขยับออกไปครับพี่น้อง ขยับแล้วก็กลับไปนำครับผม วางได้แล้วก็กลับทาง กลับทางลงไปครับผม นี่ครับ สีสันได้ประมาณนี้ครับผม ก็เสียเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม นี่ ใส่ได้แล้วครับ สีสันประมาณนี้ครับนี่ อื้อหือ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นนั้นเสร็จพิธีครับ เรียบร้อย ได้ไปจัดจานเสิร์ฟไปครับผม นี่ครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะบ่น่ากิน แต่รสชาตินี่โคตรสุดฟินเลยครับพี่น้อง ได้น้ำจิ้มไก่รสเด็ดมาเพิ่มนี่ เสริมนี่ สุดจัดครับผม ไปครับพี่น้อง สวบ